สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางใหม่เข้ามาที่มีชื่อว่าหมวกโล่ไฮเปอร์นะครับผมมีเข้ามา2เวอร์ชันด้วยกันนะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Dark นะครับเราไปดูความสามารถของเวอร์ชัน Dark เลยนะ เป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำนะครับ55 เปอร์เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้จะบวกเพิ่ม15 เปอร์นะทุกโอกาสเต๋าของฉันเนี่ยมีโอกาส50 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้3ขั้นนะครับ แล้วก็มีนะครับ ป้องกันการบังคับย้ายและการดักจับ90 เปอร์ใช้ได้2ครั้งด้วยนะครับ จี้นี้นะครับเป็นจี้หมวกเนาะ มีชาร์จโล่3ชั้น ชาร์จโล่นี่ไม่บวกเปอร์เพิ่มนะครับ แล้วก็มีการบังคับย้ายและการดักจับเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะไม่บวกเพิ่มเหรอโอ้ผมว่ามันให้มาน้อยไปนะน่าจะให้มาสัก60 เปอร์ นี่ขนาดไอ้70 เปอร์75 เปอร์80 เปอร์ยังไม่ก็อยากจะติดเลย นับภาษาอะไรกับ50 เปอร์ จะหวังผลได้ไหมเนี่ย น่าคิดน่าคิด วิธีการหานะครับก็ตามหาโล่ลึกลับ A บวก2ชิ้น โล่โบราณ A 2ชิ้น และก็โล่เก่า A อีก2ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลก โล่ไฮเปอร์ S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบ7ชิ้นนะครับเพื่อแลกหมวกโล่ไฮเปอร์ธรรมดานะถ้าอยากจะทำให้เป็น Dark นะครับก็หา S เพิ่มอีก3อันเพื่อนำมาแลกไม้กายสิทธิ์คริสต์มาส Dark S นะจากนั้นท่านก็เอามาแลกนะครับให้เป็นเวอร์ชัน Dark นะ หรือนะครับถ้าใครอยากจะตามเก็บจี้เก่าก็มีด้วยนะใช้ S 6อันนะครับ ในการเลือกจี้ในนี้นะ อยากจะได้รองเท้า เพชรโลซูเปอร์ก็แลกได้นะครับหมวกต้อนรับสตาร์เบลเซเจ็ตอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนกัปตันอวกาศ โดโลซูเปอร์ อุปกรณ์เขียนแบบทรงเสน่ห์นะครับอยากได้ที่ไหนก็ จัดกันเลยนะ หรือ 5S นะ นี่นะ <laughs> มีให้แลกนะครับโดกัปตันซูเปอร์ไดเมนชั่นลูกแก้วหิมะกักขังซากุระเพชรสีน้ำเงินโลซูเปอร์ หมัดแมวเหมียวโกรธ เถาวัลย์แห่งความตายยมทูตแห่งความตาย คาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบ วัดดอบโลซูเปอร์ นกติดสีดำแห่งทะเลทราย จรวดทิ้งระเบิดนะครับอยากจะได้ที่ไหนก็ จัดกันไปเลยนะ มีทำให้เป็น Dark ด้วยไหมมีนะครับ นี่นะ อยากจะทำที่ไหนให้เป็น Dark ก็ จัดกันเลยนะครับผม ผมมีเพชรอยู่ 18,000 นะ เดี๋ยว <laughs> จะตามหาจี้ใหม่นี่แหละ ดูซิว่า 18,000 จะพอไหม ปั๊บ นี่นะ มาที่ตัวสุ่มจี้เครื่องรางใหม่นะครับ ซื้อไปเลย แพ็ค950 แพ็คนี้เหมือนจะได้10 ชุดปะ ปั๊บ รอแป๊บนึงนะ คือซื้อมามันจะหน่วงนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง หายยัง เหมือนจะหายแล้ว login นะครับ login ตัว super premium ใช่ไหม เริ่มไหมนะ ไม่มีอะไร ผมสุ่มทีละร้อยเลยนะ ปั๊บ ไม่มีอะไรคะแนน lucky เต็มนะครับ เอ อุ้ย ได้ บอทกับดักเพชรด้วยนะ แต่ว่ามันเก่าแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ เอบวกมาแล้วชิ้นแรกนะ คือถ้าทำ dark ด้วยนี่ หา A บวก20ชิ้นเนาะ เอ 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 เอบวกชิ้นที่สอง ไม่มีอะไร เอบวกชิ้นที่สาม ไม่มีอะไร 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 เอบวกชิ้นที่สี่ เอ ลัคกี้เต็มนะ เฮ้ยเกาะลอยฟ้าโล่ซุปเปอร์ A A บวกไหมไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร A นะ A บวกชิ้นที่5 A ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร A เท่าไหร่เนี่ย 4,000 เนาะประมาณ 4,000 นะครับ อุ้ย 4,000 ได้ไอ้บวกมา5ชิ้นป่ะ4หรือ5ชิ้นเนี่ยเนาะ ผมดันลืม <laughs> 5ป่ะ มาไหมไม่มานะครับ ไม่มีอะไร เฮ้ย double A บวกเลย เฮ้6ชิ้นนะ6หรือ7วะ ไม่มีอะไร ง่ายเหรออีเวนต์นี้ A นะA คะแนน lucky เต็มนะ จี้เต็มนะครับจี้เต็ม ไปขายก่อนเนาะปั๊บ จี้เครื่องราง ขาย ปั๊บ ปั๊บ โอเค ตอนเนี้ย โดนไปแล้วนะครับประมาณ 5,000 นะ 5,000 อู้7ชิ้น 5,000 ได้7ชิ้น 10,000 14 ชิ้น 15,000 ได้ดาร์กด้วยเหรอ <laughs> ว้า จะถูกขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไร A A นะ A เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อะอย่างเงียบลูกอย่างเงียบ เอ ไม่มีอะไร เอคะแนนลัคกี้เต็มนะ เอ เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ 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 โอ้เงียบแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่มีอะไรนะ กลิบ double A A A โอ้คะแนน lucky เต็ม A อุ้ยหายไปนานมากเลย A บวก A A ชมไม่ได้เลย <laughs> ชมว่าออกดีจากนั้นก็เงียบไปเลย เฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ยไม่งั้นแหละ เอ ยังไงเนี่ย เอ โอ้ เงียบไปเลย ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 8,000 นะ ไปซื้อ ป๊าบ ป๊าบ เดี๋ยวเราไปขายกันไหม ไปขายสิ่งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน ได้สุ่มยาวๆ ป๊าบ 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 โอเค มา แนลักกี้ เต็ม ไม่มีอะไร เอ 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 A A เอ๊ะ <laughs> อยู่ดีๆหายไปเฉยเลย โอ้ย8แล้ว8แล้วจ้า A ไม่มีอะไร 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 A ปั๊บ double A A ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย double A บวก ว้าวว้าวเป็น10อะเนาะ10แล้วจ้า ไม่มีอะไร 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 S ไม่มีอะไร แผงของขวัญเต็ม A ไม่มีอะไร มีไหมไม่มี12อ๋อ G เต็มนะครับ G เต็ม ไปขายก่อน ปั๊บ ขาย ปั๊บ ไปซื้อ ไว้ก่อน ปั๊บ เท่าไหร่เนี่ย 12,500 น่าจะใช่เพราะว่าเรามีมา 18,000 ปั๊บ12 ชิ้น ขาดเท่าไหร่ ขาด8นะคือตอนเนี้ย ถ้าหาได้อีก2ชิ้นนะได้บวกอีก2ชิ้น ก็จะได้เวอร์ชันธรรมดาละ 7S ใช่ไหม ว้าว2ชิ้น <laughs> จะได้เวอร์ชันธรรมดา คือเวอร์ชันธรรมดาผมมองดูแล้วอ่ะน่าจะได้นะ น่าจะได้ แต่ dark นี่ไม่แน่ใจว่าจะ ปิดได้ไหม ถ้าเกิดอวย ก็น่าจะปิดได้ เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เงียบกริบ เอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ ไม่มีอะไร เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ 3 เอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร14เอาละเว้ย14ละ14ละ เดี๋ยว เหลือทำให้เป็นดาร์กแล้ว15โอ้ย จี้เต็มนะจี้เต็มปั๊บ เต็มไวจัง ปั๊บ ขาย ปั๊บ15เนาะขายอีก5ชิ้น สู้ๆ <laughs> ขาดอีก5ชิ้น โอ้โห ไม่มีอะไร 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 กลิบ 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 กลิบเฮ้ย กลิบยาวไปไหมเนี่ย โอ้โหเงียบเลย เอ เหลือเท่าไหร่เนี่ย 2,000 กว่า จีเต็มปั๊บ พลัง ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ ได้15แล้วใช่ไหม15ขาดอีก5ชิ้นนะ สู้ๆจ้า A ไม่มีอะไร A ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร16ขาดอีก4 A A ไม่มีอะไร เต็ม มา มา เดี๋ยวผมขอขายไอ้จี้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนนะ ผมขายเสร็จแล้วไป ต่อนะครับเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าได้เท่าไหร่ละ16นะครับ ขาดอีก4อันนะ ตอนเนี้ยเพชรเหลือ 1,500 4 อัน <laughs> กับอีก 1,500 มา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ ปั๊บ ไม่มีอะไร เงียบกริบ กริบ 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 เอ17เหลือ3เหลือ3แล้วเหลือ3แล้ว เอ7เป็น18อีก2นะ ใกล้ลงมาทุกทีแล้ว <laughs> ปั๊บ เอ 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 หมด เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือหลายแพ็คอยู่นะ ปั๊บ โอ้ <laughs> GS หมดเลยเฮ้ย S บวก S บวก A บวกลูก A บวก เต็ม ที่เต็มนะ <laughs> โอ้โห ไม่ปิดอ่ะ 18,000 ใจร้ายอ่ะ โอ้ 18,000 ไม่ปิดนะ ขาย ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน ป๊าบ ถ้าเรา โอ้ หัวแปรรูปไม่มีนะ ป๊าบ 18 อัน <laughs> โถ่เอ้ย ป๊าบ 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 แลก วัตถุดิบดาร์กได้เนาะแต่ยังไม่แลกนะป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ หมวกไฮเปอร์ หมวกโล่ไฮเปอร์นะอ่ะเวอร์ชันธรรมดานะครับรับไปปั๊บ จากนั้นก็รับ ที่เหลือ เดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะปิดได้อยู่นะ ขาดที่บวกอีก2อันก็จะได้ ไม้กายสิทธิ์คริสต์มาส Dark S นะ <laughs> โอ้แต่เสียดายอ่ะ 18,000 ไม่ปิดไปเลยเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สุ่มขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย